สวัสดีครับพบกับ Siampitbull club นะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับผมนะก็ วันหยุดครับผม ไม่มีอะไรมากนะครับผมแล้วก็จะเอาเจ้าเลมอนนะครับผม ออกมาวิ่งเล่นนะครับนะ ออกมาวิ่งเล่นนะครับผม บรรยากาศตอนนี้ก็ เก้าโมงนะครับผมแดดเปรี้ยงเลยครับ แดด แดดโคตรแรงครับ เนี่ยขนาดยังไม่เที่ยงนะครับเนี่ย แดดแรงมาก อืมฮะ ก็ถ้าวันหยุดก็จะประมาณนี้นะครับผมก็จะ พาเด็กๆนะครับผมออกมาเล่นนะครับผม ทีละตัวสองตัวนะครับนะแล้วก็พอเล่นเสร็จเราก็เอา เข้าไปเก็บในคอกนะครับนะ เนี่ย นี่ก็คือบรรยากาศ หน้าบ้านครับประมาณนี้ครับผม นู่น ยาวไปถึงกำแพง แล้วก็ไปทางโน้นครับ เนี่ย นี่หน้าบ้าน หน้าบ้านก็เป็นบ้านประมาณนี้ โอเคครับเดี๋ยวไปเอาเลมอนออกมากันครับผมไป อ่าครับนี่คือเจ้าเลมอนนะครับนะ นี่ไปลูกมานี่มา นี่ทางนี้มา มา นี่นะครับผมเจ้าเลมอนนะครับนะ เนี่ยลูก เลมอนนี้อายุแค่สิบสามเดือนนะครับมา สิบสามเดือนกว่านะครับสำหรับเจ้าเลมอนนะครับ เลมอนนี้จะเป็นลูกหมาของคอก พี่ต้อมท่ามะกานะครับผมที่จังหวัดกาญนะครับนะ ให้แล้ว กลัวครับกลัว เลมอนนี้จะเป็นลูกของใจแอนนะครับนะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับนะ สิบสามเดือนกว่าแล้วนะครับผมสำหรับเลมอนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับนะ ตัวเมียเป็นสัตว์นะผมยกคอกนะผมนะช่วงที่ผ่านมาไม่ค่อยได้กินข้าวเท่าไหร่กินน้อยครับ อันนี้ก็จะ ตัดให้มากกว่าเดิมแล้วนะครับนะ นับจากนี้ไปนะครับ ตอนนี้ก็ ชาดำก็ไม่ได้ ปล่อยให้วิ่งเล่นด้วยแล้วนะครับนะเพราะว่าชาดำ ผสมไปแล้วนะครับนะมอนไม่เอาลูก ครับประมาณนี้ครับ ลูกหมานะผม ลูกหมาม่อน เลมอนนะครับผมเลมอน รั้วที่ปิดทึบเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับผมสำหรับรั้วนะครับผม ผมไม่ให้มันเห็นหมา ฝั่งตรงข้ามนะครับนะ เพื่ออะไรเพื่อไม่ให้ มันเห่านะครับนะเวลาผมปล่อยเด็กๆเล่นนะผมเพื่อไม่ให้มันเห่า แล้วก็ไม่ให้มันเห็นแมวด้วยนะครับนะ เนี่ยเหตุผลที่ผมปิดนะครับนะ เพราะว่าฝั่งนั้นจะเป็นกำแพง มันก็ไม่เห็นอยู่แล้ว ตัวนี้มันจะเป็นรั้วนะครับผม ตามจริงถ้าไม่ได้ปิดเนี่ยมันจะมองทะลุได้มันจะเห็น น้องหมาฝั่งตรงข้ามเป็นหมาพี่แกนะครับนะ ผมก็เลยต้องจำเป็นต้องปิดนะครับนะ อ่าเลมอนนะครับเลมอน ตอนนี้มีโปรอยู่นะครับเลมอนนะครับนะสำหรับเลมอนนะครับผมถ้าอายุยังไม่ถึงสิบห้าเดือนนะครับผม ผมเปิดสิบห้าใบเทานะผมเปิดผสมสิบห้าใบเทาถ้าถึงอายุสิบห้าเดือนแล้วผมจะขึ้น สองหมื่นห้าพัน นะครับเนาะสำหรับสาวๆนะที่ถูกใจนะ หันไปทางนู้น หันไปทางนู้น เอออืมใช่แล้ว อืม กินดีๆ เออ เออเก่งมาก ขานี้เออเก่งมากดีดี เออ เก่งมากครับ เก่งมากครับ มันเก่งมากครับ ไม่หน้าเลย ทำไมหน้าจังเลย หน้ามีคนร่วงเลย มีคนร่วงเลย นี่จิ๋วเลย เว้ย ตุ้มจิ๋วยักษ์ ตุ้มจิ๋วยักษ์เลย ตุ้มจิ๋วยักษ์เลย ตุ้มจิ๋วยักษ์ ตุ้มจิ๋วยักษ์เลย ตุ้มจิ๋วยักษ์ นั่งลงนั่งลงนั่งลงไป นั่งลงเออ เก่งมาก ตุ้มจิ๋วยักษ์ ตุ้มจิ๋วยักษ์เลย ตุ้มจิ๋วยักษ์อ่ะ เนี่ยไหนนั่ง อ่ะลุกขึ้น อืม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับนะก็ปล่อยเลมอนนะผมมันวิ่งเล่นนะครับนะเดินเล่นนะครับนะก็ผมจะทำแบบนี้ทุกครั้งนะผมสำหรับวันหยุดนะครับนะก็จะ ปล่อยสองช่วงเวลานะผมมีเช้ากับเย็นนะครับนะก็ปล่อยให้เดินเล่นรีแลกซ์ไปไปเรื่อยนะครับนะให้ อ่าให้เขาได้ออกกำลังกายไปด้วยนะครับนะสำหรับเด็กๆนะผมของทางคอกนะครับนะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะกับเลมอนนะครับนะฝากกดไลค์ฝากติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปทำ อี พี ต่อๆไปด้วยนะครับ อี พี หน้าว่ากันใหม่ครับผม อี พี นี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมเลมอนไปก่อนครับผม ตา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  ตาตามันมัน มัน ไปแล้วครับ